อ่ะโอเคสวัสดีครับ มาเลยเปิดหน้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ร้อยเก้าสิบเจ็ดก่อน อันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรครับอ่ะดูหัวข้อ เป็น โจทย์อะไรครับ โจทย์อะไรแตงโมโจทย์ปัญหาการ การอะไรครับการคูณ อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่างข้อสองอ่ะข้อสอง ข้อสองคุณจะทำเป็นตัวอย่างก่อนอ่าโอเคอ่ะดู ต่อ ดูนี้เลยน่าสนใจ อ่ะอ่านโจทย์พร้อมกันครับ อ่านโจทย์เลย
แม่ค้า
อ่านดังๆอ่านเลยดังๆเลย
แม่ค้าขายผักคะน้ายี่สิบห้ากรัมกรัมละสิบห้าบาท แม่ค้าขายผักคะน้าได้เงินเท่าไหร่
อ่ายี่สิบห้ากรัมกรัมละห้าใช่ไหมมีทั้งหมด ยี่สิบห้ากรัมหนึ่งสองสามสี่ถึงยี่สิบห้ากรัมใช่ไหมกรัมละกี่บาท
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ่ะมาดูต่อ ดูที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าอะไรครับข้อนี้
โจทย์ถามแม่ค้าขายผักคะน้าได้เงินเท่าไหร่
อ่าต่อไปโจทย์บอกครับ
แม่ค้าขายผักคะน้ากรัม
ยี่สิบห้ากรัมอ่ากรัมละสิบห้าบาทอ่าโอเค
ยี่สิบห้ากรัม
อ่ะให้เราดูตรงวิธีทำครับ อ่าวิธีทำ บรรทัดแรกอ่าบรรทัดแรก เราต้องเขียนอะไรก่อนครับ
ประโยชน์
แม่ค้าเอาประโยคสัญลักษณ์ก่อนอ่ะประโยคสัญลักษณ์ อ่ะประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เอาไปคูณเอาไปบวกหรือเอาไปหารครับ เอาไปอะไรครับ
คูณ
ใช่ครับเอาไปคูณอ่ะคูณกันเลย อ่ายี่สิบห้าคูณสิบห้า ยี่สิบห้าคูณสิบห้า เท่ากับสี่เหลี่ยมอ่า โอเค อ่าต่อไปตรงวิธีทำครับ อ่าตรงวิธีทำ อ่าบรรทัดแรกเขียนอะไรก่อนเยี่ยม
แม่ค้าขายผักคะน้าได้เงินเอ้ยเดี๋ยว
อ่าอันไหน
แม่ค้าขายผักคะน้ายี่สิบห้า
ถูกอ่าก็คืออันนี้ต้องเขียนที่โจทย์อะไรโจทย์กำหนดใช่ไหม
โจทย์บอก
อ่าเขียนเลยค่ะที่โจทย์บอกนั่นเองโจทย์บอกอันแรกคืออันนี้เลยครับแม่ค้าขาย แม่ค้าขายอะไรนะ
ขายผักคะน้า
ผักคะน้าอ่า
ยี่สิบห้ากรัม
อ่ายี่สิบห้ากรัม กรัมย่อไงกรัมจำได้ไหม ตัวย่อ
ก่อน
กอจุดอ่าเดี๋ยวจะย่อก็ได้ ถ้าจะย่อก็เขียนแบบนี้ อ่าเดี๋ยวจะเขียนเต็มก็ได้ครับตรงนี้ให้ห่างๆนิดนึง ตรงนี้
ห่างกันห้าเมตร
อ่าให้ห่างนิดนึงจะได้อ่าเขียนตรงหลักนะครับ อืมยี่สิบห้ากรัม ดีเดี๋ยวไม่ใช่กรัมนะอันนี้ไม่ใช่กรัมนะอันนี้เป็นกรัมก่อนนะ ใช่ไหมอ่าต่อไปเขาบอกว่าอะไรอีก บรรทัดที่สองเขียนว่าอะไรครับ
แม่ กำละสิบห้า
กำ อ่ากำ
และ
กำละ สิบห้าบาทอ่ะเขียนให้ตรงหลักสิบห้าบาท อืมตรงนี้ข้อนี้เมื่อกี้ก็บอกแล้วเอาไปคูณ อ่า แสดงว่าเราต้องคูณอ่ะให้เราคูณตรงนี้ก็ได้เนี่ย ใช่ไหมมีว่างไหมข้างๆอ่ะมีครับอ่ะคูณเล็กๆก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ตรงว่างๆอ่ะคูณได้เลยครับ อ่ะเราก็ตั้งโจทย์เลยยี่สิบห้า คูณสิบห้า อันนี้เรียนไปแล้ว ง่ายๆเลย ได้เท่าไหร่ครับ อ่ะลองคูณก่อน ตัวแรกคืออะไรครับห้าใช่ไหมครับห้าห้า เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเออยี่สิบห้าก็ใส่ห้าทด ทดสอง ต่อไปห้าอะไรอีก ห้าสองใช่ไหมเป็นสิบ บวกสอง
สิบสอง
อ่าสิบสองดีมาก เสร็จแล้วต่อไปเติมอะไร เติมศูนย์อ่า
เออ
ต่อไปอะไรต่อครับเอาหนึ่งไปคูณใช่ไหมครับอ่าหนึ่งคูณไล่
ห้าได้ห้า
เออหนึ่งคูณห้าได้ห้าต่อไปหนึ่งคูณอะไรครับ
หนึ่งคูณสองได้สอง
หนึ่งคูณสองได้สอง เสร็จแล้วเอามาบวกกันเลยครับ ห้าได้ เจ็ดได้ สาม อ่ะ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องลบก็ได้นะอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องลบเออ ต่อไปบรรทัดที่สาม อ่าบรรทัดที่สามเป็นอะไรครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ โจทย์ถามบรรทัดที่สาม สิ่งที่โจทย์ถามถามว่าอะไรครับ
ถามว่าแม่ค้า
อ่าแม่ค้า
เงิน
อ่าแม่ค้าขายผักคะน้าได้เงินเท่าไหร่อ่า
ได้เงินหนึ่งสามร้อย
ได้เงินอ่า ได้เงินเท่าไหร่เราต้องใส่ไหมครับตรงนี้ เยี่ยมไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับเพราะเรารู้คำตอบแล้วอ่าใส่ไปเลย คำตอบของเราที่เราคิดเมื่อกี้ อืม ได้เงิน สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เรียบร้อย อ่ะ ตอบเลขไทยด้านล่างครับ เรียบร้อยเลย เขาสรุปว่าไงเขาเขียนมาแล้วโอเคเขียนว่า สามร้อย เจ็ดสิบห้าบาท อืม เรียบร้อยข้อที่สองตัวอย่าง